สวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับเรามา ช่วงของ เย็นๆนะครับอากาศเย็นๆแบบนี้หัวค่ำแบบนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะปลูกต้นไม้อีกหลายๆต้นเลยวันนี้กลับมาจากที่ทำงานไวนะครับก็เลยต้องมาลงมือปลูกต้นไม้กันนะครับวันนี้ก็จะเป็นคิวของอ่าต้นที่เราชำไว้ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดคือสองสัปดาห์เนาะพี่เพื่อนลองย้อนกลับไปดูคลิปนะครับตอนที่ Mister M มา ทำ challenge นะครับที่เอากล้วยแดงสยามนะครับหรือแดงอินโดเนี่ยนะครับเอามาทำอะไรครับเกลาใช่ไหมเกลาหัวมันไม่ให้มีรากเลยอ่ะจำได้ไหมครับต้นนั้นก็คือต้นนี้แหละนะซึ่งมันใช้ระยะเวลาแค่สองสัปดาห์ครับสิ่งที่มันเห็นได้จากสองสัปดาห์อย่างแรกนั่นคือนี่เลยครับประจักษ์พยานของเรานั่นก็คือเขาแทงหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะ แล้วตอนนี้หลอดใหม่ของเขาเนี่ยนะครับเขาออกสีเขียวนะแต่ก็จะมีความแดงๆอยู่ข้างในแต่ไม่รู้ว่าลวดลายที่เขาจะให้มาเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งต้นนี้นะครับเป็นลูกของแม่เจ้าพายุนะครับ เพราะว่าต้นแม่เขาจะมีลายพายุนะครับซึ่งเป็นลายค่อนข้างจะสวยงามมากๆแล้วอันนี้เป็นรุ่นลูกของเขา ตอนที่เขาออกมาเนี่ยนะครับที่จริงถามว่าลายลายต้นลูกสวยไหมสวยนะครับสวยนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเริ่มมีลายแปลกๆขึ้นมานะ Mister M ก็มาดูแล้วว่ามันมีลายแปลกๆยังไงนะครับเอาดูใบที่แข็งแรงที่สุดใบนี้ก็แล้วกันนะครับ ใบนี้ที่เราเห็นฝั่งนี้นะครับนั่นก็คือเหมือนแบบเขาไม่กัดสีเนาะ เขาเลอะเทอะอะไรไม่รู้นะครับเป็นจานสีแบบเนี้ยเลอะแบบคล้ายๆเขม่าหรือมันเปิดนะครับแต่ฝั่งเนี้ยนะครับก็จะมีลวดลายที่เป็นลายพายุลายเพ้นท์นะครับแล้วก็ อ่าลายลายเขาเรียกว่าอะไรนะลายตุ๊กแกนะก็ถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันแต่ที่สำคัญคือหลอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย อ่าพื้นใบจะออกเป็นเขียวนะแต่ไม่รู้ว่าลวดลายเป็นยังไงเพราะว่าตัวในใบก็จะมีความสีแดงสีเขียวสีดำอยู่ข้างในแบบ มันน่าน่าลุ้นว่าใบล่าสุดที่จะออกมาเป็นยังไงนะแต่สิ่งที่เราจะมาให้ดูวันนี้นั่นก็คือเรื่องของการชำนะครับพี่เซมก็ใช้นี่ครับดินปลูกในอุดมคติของพี่เซมนี่แหละในการชำนะครับก็ใช้ระยะเวลาแค่สองสัปดาห์เนาะไม่เกินนี้แน่นอนสามารถไปย้อนดูคลิปได้นะครับแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือว่า ต้นนี้ตอนที่เราชำเนี่ยไม่มีรากเลย แต่ชำไปแล้วเห็นไหม นี่คือกระบวนการรากของต้นนี้นะครับโอ้โหมันคือแบบอลังการมากนะที่จริงก็ไม่อยากขายดินหรอกนะนะแต่ก็หลักฐานมันฟ้องอ่ะพี่เพื่อนนะครับเห็นไหม ดูรากเขาสิครับวันนั้นถ้าใครติดตามกันมาโดยตลอดนะ มันจะย่อยครับถ้าใครติดตามกันมาตลอดเนี่ยก็จะรู้เลยว่าต้นนี้ไม่มีรากเลยนะครับพี่เพื่อนๆไม่มีรากเลยนะพี่เซมเกาแบบหัวเกลี้ยงเลย ก็วันนี้ก็จะเอาลงมาปลูกนะครับ ไม้มีขนาดสักประมาณ สี่สิบ เซนนะ สามสิบถึงสี่สิบ เซนก็จะปลูกลงตะกร้าขนาด สิบสี่ นิ้วเลยนะครับ สิบสี่ นิ้ว โดยใช้ดินปลูกในอุดมคติของเราทั้งหมดนะ ซึ่งเป็นทั้งดินที่เอาไว้เพาะชำก็ได้ หรือจะเอามาเป็นดินปลูกแบบใส่ในตะกร้าแบบนี้ก็ได้นะครับ Mister M จะปลูกสูงหน่อยนึงนะครับ ต้นกล้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ ต้องการให้รากของเขาเนี่ยลงไปในดินเยอะๆนะครับ Mister M ก็จะใส่ดินนะครับ ให้ขึ้นมาประมาณสัก สองส่วนนะครับ ถ้าแบ่งตะกร้าเป็นสามส่วนขึ้นมาสักสองส่วนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับ สตาร์เกิลจี ต้นกล้วยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องระบบรากระบบของอ่าตัวศัตรูพืชในดินนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ Mister M ก็ใช้สตาร์เกิลจีนี่แหละจัดการ ก็มีคนแอบแซวมาว่าถ้าดินดีจริงก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยสิ ก็ตอนนี้ อี พี นี้ไม่ใส่ปุ๋ยครับ ไม่ใส่อยู่แล้วนะครับ จริงๆไม่ใส่ก็ได้แต่เพียงแต่ว่าที่ Mister M แนะนำว่าให้ใส่ออสโมโคสก็คือ เผื่อบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมก็ได้นะ สองเดือนสามเดือนเราอาจจะลืมว่าเอ๊ะ ดินเขาดีแบบเนี้ยเราลืมใส่ปุ๋ยหรือเปล่าหรือใส่ไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราใส่ออสโมโคสลงไปเนี่ยมันก็ช่วยให้ ต้นไม้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น มันยิ่งทำให้สมบูรณ์ มันไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาอะไรนะ ก็อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ ใครที่ใช้ดินในส่วนของ Mister M ด้วยแต่ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจจะใช้ก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับ นี่ก็เบาๆครับหลักฐานโชว์อีกครั้งหนึ่งเป็นไง นะครับ จากหน่อที่เการากออกไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่หัว เหลือแต่เง่านะ ออกมาก็สภาพแบบนี้เห็นไหมโอ้โห สุดยอด นี่ก็วางลงไปแบบนี้เห็นไหมครับ คือรากเขาดีเขาเกาะรัดแน่นดินไว้ดีมากนะครับ ดินมันก็จะไม่แตกไม่ร่วนออกมานะครับ เวลาเราทำการปลูกอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ใส่ดินลงไป นะ ก็เกลี่ยเกลี่ยแค่นี้เองนะครับพี่เพื่อนๆ ไม่ยากไม่ยากนะ ยากตรงที่ว่า จะซื้อดินของ Mister M แค่จะซื้อดินของ Mister M หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ความยากของพี่เพื่อนๆนะ นะครับ แต่ก็เห็นพี่พี่ เอฟ ซี บางคนเนี่ยนะครับ ก็แกะสูตรนะสูตรดินไปละนะ แล้วก็ส่งมาให้ดูด้วยว่าแบบนี้ใช่ไหมนะครับ Mister M ก็ตอบไปแล้วว่าใช่ถูกต้องนะครับ คือ Mister M ก็อยากจะแนะนำให้กับพี่เพื่อนๆว่า สูตรดินที่ Mister M ทำขึ้นมา อุ้ยอุ้ยละ
ดึงขึ้นมา
อ่าทำขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่ามันค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะ นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ เพื่อนๆสมบูรณ์เลยแหละนะ อ่ะแบบนี้ใส่เข้าไปอีก โอ้โห หนึ่งกระแป๋งยี่สิบลิตรนะครับ สามารถปลูกต้นกล้วยที่เพาะชำด้วยกระถางสามนิ้วครึ่งนะครับ เต็มตะกร้าเลยนะครับใช้ดินหมดตะกร้าไปเลย โอ้โห นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการปลูกกล้วยแดงอินโด นะครับจากกระถาง สามนิ้วครึ่งเป็น ตะกร้าสิบสี่นิ้วกันเลยนะครับแล้วก็ไม่ยากอีกแล้วก็ใส่แค่สตาร์เกิลจีป้องกัน ศัตรูพืชเท่านั้นนะครับโรยลงไป เป็นเสร็จพิธีสำหรับการปลูกนะครับกล้วยแดง สยามหรือแดงอินโดชื่อเดิมนั่นเองนะครับแต่จริงๆถ้าไปดูชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเป็น อ่า เป็นอะไรนะสยามสยามอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับจำไม่จำไม่ได้ก็คือเป็นกล้วยไทยนี่แหละนะแต่ไม่รู้ว่าไปแปลเป็นกล้วยอินโดได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับเอาละครับก็เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่า วันนี้ก็ประมาณสัก อ่าวันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบสาม สิบสี่เนาะ นะครับจำไม่ผิดก็สิบสาม สิบสี่นี่แหละนะครับตุลา ก็ให้ระยะเวลาอีกสักประมาณหนึ่งเดือนพอเนาะไหมคะเนาะเดี๋ยวเรากลับมารีวิวหรือกลับมาดูกันว่าหลังจากที่เราปลูกโรตาก้าไปแล้วระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับกล้วยแดงอินกล้วยแดงสยามของเราต้นนี้จะโตได้ถึงขนาดไหนนะครับเขาจะมีกี่ใบตอนนี้เขาเหลือสามใบนะพี่เพื่อนสามใบนะครับสามใบนี้ไม่นับแล้วนะครับเราจะดูตั้งแต่หลอดนี้ที่จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ กันไปในระยะเวลาหนึ่งเดือนสิบสามพฤศจิกาสิบสี่ไม่เกินสิบห้าพฤศจิกาเราจะกลับมาดูกันว่ากล้วยแดงสยามต้นนี้โตได้ขนาดไหนแล้วก็เขาให้ใบกี่ใบความสวยความสวยงามของใบจะเป็นยังไงเอาละครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเข้ามา add add เพื่อน add friend นะครับ ในใน Facebook บี เอ็ม Plant นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนเข้ามา add add friend กันเยอะมากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็อยากติดตามกันในช่องทางอื่นบ้างนะก็มีเพจ Facebook อีกนะครับ บี เอ็ม Plant ไม้ด่างไม้มงคล รวมไปถึงการให้กำลังใจในช่อง YouTube ของเรานะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M แบบเยอะๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ของ Mister M ของเราด้วยนี่นะครับ Mister M ของเรานะครับรู้สึกว่าเป็นคนสาธารณะขึ้นมาทันทีลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับ